พี่เล พี่เล พี่เล
เฮ้ยโอ้ย โหเรียกซะดังเลยพี่เอ้ย
เดี๋ยวทำไมทำเรียกตั้งนานไม่ได้ทำอะไรอยู่เนี่ย
อะไร ฟังเพลงอยู่พี่
วันนี้ทำไมพี่เดย์มาอารมณ์ดีเต้นฟังเฮ้ยแหละซาเบาไม่ใช่
ครับพี่ เก่ามาก ผมมีแบบไอเดียเกี่ยวกับปาร์ตี้มานำเสนอ
ได้เขาบอกว่าเวลาจะจัดปาร์ตี้ทั้งทีเนี่ยนะครับผมของกินเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญ finger food
อ่า
ก็คืออาหารแนวหยิบและมันก็ต้องเป็นเมนูที่ทำให้เขาจดจำเรา
ถูกต้อง
อย่างเช่นวันนี้ก่อนอื่นเลยสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
ครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคริตจานด่วนอย่างที่ว่าไปวันนี้เราจะมาทำเมนูคานาเป้ให้คนเขา จดจำ
อืม
และนี่เลยเรามีคาเวียร์อ่ะแล้วเราก็มีดีหมึกด้วยหมึกดำนะครับผมจากปลาหมึกนั่นเอง
อืม
แล้วเราก็มีเนื้อปลาหมึกแล้วก็แครกเกอร์ มาเริ่มเลยพี่เล
ครับผม
พี่เลครับโรยเกลือไปหน่อยได้ไหม
โรยเกลือได้ครับ
นะครับ
อยากจะช่วยนะ
ไม่เป็นไรพี่
เออแต่ว่าถ้าทำมันจะต้องอาศัยแบบมืออาชีพเท่านั้นนะสำหรับ
มันก็ใช่แล้วก็ทำให้มันเสร็จๆอะ ล้างหมึกเสร็จนะฮะแค่ขยำอย่างเบาๆพอออกมาได้แล้วหั่นปลาหมึก อ้าวผมแค่สับมันหยาบๆแค่นี้แหละไม่มีอะไร
ถอยถอย
ต้องละเอียดนะพี่เลยนะเอาแค่หยาบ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 ใกล้เสร็จแล้วล่ะคือแค่อีกสองที
อ่ะ
คาเวียร์จบไป เราไปที่เตากันพี่เลยครับผมขอกระทะก่อนอื่นเลยนะฮะเรานะฮะจะผัดนะครับเจ้าตัวหมึกดำพร้อมกับครีมซึ่งครีมในนะวันนี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนมาใช้นมข้นจืด
เออ
ผมใช้หมึกดำครับพี่เลซึ่งเป็นหมึกดำเข้มข้นที่ตัวหัวเชื้อหมึกเลยนะคราวนี้ก็นมข้นหวานลงไปหน่อยเราจะรู้ว่าต้องใช้มาเท่าไหร่ประมาณขนาดนี้และที่สำคัญครับพี่เลครับ
อะไรครับพี่
ปลาหมึก
ลืมไปแล้วเนี่ย
เอาหนวดลงไปก่อนเลยป้าบเขาให้
หายท่านผู้ชมครับเห็นไหมครับผมมองไม่เห็นเหมือนกัน
ครับ และตามด้วย
กินทะเลเนี่ย
มาฟ้าบ
มาครบจริงๆครับพี่
ครับผมพี่เล ต้องบอกเลยว่าขอกลืนนิดนึงแล้วปิดไฟได้เลยครับ
ได้
ป๊าบ
ไปปิดไฟหน่อย
อ่าคาเวียร์ลง
เออลืมไปแล้วนะ
อ่าคนเลยพี่เล คราวนี้เรามีชายนะฮะหรือว่าเป็นต้นกุยช่ายเราจะใช้แค่ช่วงใต้คอตรงนี้
อือฮึภาษาไทยเดี๋ยวนั้นมันภาษาจีนไหม
อืมกุยช่าย ใช้ชอ ใช้ชอ
ท่านผู้ชม
ดอกไม้กวาดเนี่ยเขาเรียกดอกไม้กวาดก็คือดอกกุยช่ายนี่แหละที่เวลามันผัดกันก็ใช้แบบ ต้นเล็กๆอืม
ภาษาอังกฤษมา chives
chives yep อืมจานครับพี่เรย์ แครกเกอร์มา
วางแฟบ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 
เดี๋ยวมีหนวดครบทุกอันเลยอันนี้อ่าหนวดพอดีจริงๆด้วยพี่เล โอ้โหแล้วหยิบมาเหมือนคำนวณ คาเวียร์
อ๋อ
โปะไปจะได้เห็น
เรียบร้อยเมนูนี้ที่พี่คิดเรียกว่า
เรียบร้อย Royal Conape
โอ้โหสุดยอดเป็นคานาเป้
Royal Conape ครัวคริต
เอายาวกว่านี้หน่อยมาให้อีกทีนึง
พอละพอละพอละ อัดไปเลยครับผมคำเดียว Cheers man
สำหรับปาร์ตี้ อืม
โดนไหม
เออ กลิ่นทะเลอะ
อือฮึ
เบาๆ
แล้วละมุนของนมจะค่อยตามมา
เออให้ลืมไปว่าใส่นมอยู่
อืมสุดยอด
อืม
นี่แหละคานาเป้ บัวครบเลยความมันความเค็มความละมุนมีอยู่ในเมนูนี้ หรือคุณอยากจะพริกไทยหน่อยไหม คานาเป้แหมทำได้ทุกอย่าง ลองทำมาดูนี่คือเมนูที่นำแต่ของดีของทะเลมารวมกันไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้
วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาทำ cream of caviar แล้วก็เอ่อ ink sauce นะ cream of ink caviar คานาเป้จบ
แล้ว แล้วเรา มองตัวเองในกระจกเรา
โอ้ภะคะวะ ไม่ใช่ทำวัด อย่าลืมติดตามชมครัวคริตได้ทุกวันพฤหัสและศุกร์ใช่ไหมพี่เล่
ถูกต้องนะครับถ้าเกิดดูไม่ทันก็ดูได้ในเงาะทีวีนะครับใน YouTube ก็มาสับตะไคร้ได้เลยนะครับตอนนี้
ไม่ใช่สับตะไคร้ subscribe
ถูกต้อง
นะพอทำรายการอาหารก็เป็นอาหารไปหมดนะอย่าลืมนะครับพฤหัสศุกร์เก้าโมงครึ่งหรือเงาะทีวีและ subscribe กันนะจะได้มาเป็นเพื่อนกัน
จ้ะ